สถานการณ์ไฟป่าค่ะ ถึงแม้ว่าจะจบลงไปแล้ว แต่ว่าจังหวัดเชียงใหม่เองก็ยังคงต้องมีการถอดบทเรียนอยู่นะคะ หลังจากเกิดสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันที่รุนแรงในปีนี้ คลี่คลายลงค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการร่วมถอดบทเรียน หาแนวทางในการบริหารจัดการปัญหาที่อาจเกิดขึ้นอีกในอนาคต นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อถอดบทเรียนการป้องกัน และแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสรุปผลและถอดบทเรียน รวมไปถึงการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันภาคเหนือ โดยมีผู้บริหารเจ้าหน้าที่อปท.ที่เกี่ยวข้อง และภาคีเครือข่าย ร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำร่างแผนงานการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างยั่งยืน
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าที่ผ่านมาในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ได้ประสบปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน สภาพแวดล้อมเศรษฐกิจ ซึ่งในภาพรวมของจังหวัดเชียงใหม่สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการเผาในพื้นที่ป่าไม้ พื้นที่เกษตรและกองขยะ ซึ่งการแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยหน่วยงานภาคราชการเพียงหน่วยเดียว คงไม่สามารถทำให้ปัญหาการเกิดไฟป่าลดลงในเวลาอันรวดเร็วได้
ทั้งนี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนค่ะ โดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนในพื้นที่ ที่จะสามารถสร้างความเข้าใจและความตระหนักให้กับประชาชน มีความเชื่อมั่น ยอมรับ และร่วมมือในการเฝ้าระวัง ช่วยกันดูแลรักษาไม่ให้เกิดปัญหาไฟป่าอย่างยั่งยืน และยังเป็นการปลดล็อกให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลจัดการปัญหาไฟป่าในอนาคตอีกด้วยค่ะ
ค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เป็นหนึ่งในหน่วยงานสำคัญเพราะว่าอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนในพื้นที่เลย